อ่าวันนี้นะโมเอาโชว์หน่อยสิคะวันนี้นะโมจะมาให้อาหารม้าอาหารนกเอ้ยอาหารปลาเอาไป
แล้วก็อาหารนกด้วย
ไปไปให้อาหารปลาอาหารม้าก่อน วันนี้เรามาที่ที่ไหนนะโมนาฮ่องคาเฟ่เอาให้อาหารม้าสิ <laughs> ว้าวอุ้ยให้ตัวนั้นมั่งสิโมตัวนั้นด้วยลูกงามอุ้ยเก็บให้เขาลูกเก็บเอาเอาให้เขาเลยเอาให้เขาเลยจับดีๆโมจับดีๆก่อนโอเคเอาให้อีกตัวหนึ่งให้คนละชิ้นตัวละชิ้นงามงามงามเอาให้ตัวนี้เหลืออีกเหลืออีกหนึ่งชิ้นใช่ไหมให้ตัวใหญ่ลูกให้ตัวใหญ่
ตัวเนี้ยเหรอ
ใช่ครับเอาให้ตัวใหญ่เลย
ตัวเดิมตัวเนี้ยนะ
ใช่ครับงามเย่ <laughs> หมดแล้วอ่ะเราไปอาหารให้อาหารปลามั่ง
ไหนลองลองลูบ ลูบหัวเขาได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
จะงับเอา
จริงเหรอ
เขาจะงับเลยเหรอ
ลองดู
โอ้เนาะ
<laughs> ไปไปไปให้อาหารปลากันดีกว่าไปไปให้อาหารม้าเสร็จแล้วเราก็ไปให้อาหารปลา
คือเขาจะงับเราใช่ไหม ไอ้ฟ้าระวังด้วยนะลูก
เอ้ยดูนี่มีเป็ดด้วย
ไปลงไปชึบ
ไปไปกัน
ลงไปให้อาหารปลากัน
ระวังด้วย
อุ้ยอันนี้เขาเรียกอะไรหงส์เหรอหงส์สีดำหงส์หรือห่านห่านห่านสีดำกับลูกอันนี้เป็นผลไม้ปลอมนะมองมาสวยมาก <laughs> คิดว่าผลไม้จริงนี่ไงห่านสีดำเออ
เหมือนน้องคาเฟ่เลย
แต่
อุ้ยดูสิ
ห่านทำไมคอยาวจัง
เขาเรียกว่าหงส์หรือห่าน
เออมามาดูนี่ก่อน
ไหนลูก
โอ้ยดูสิสวยจังเลย
แต่ว่าดูตัวนี้สิ
สวยจังเลยอุ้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 ยระวังนะอย่าไปใกล้เขา
มันอยากจะ มันอยากจะกินไง
เขาอยากกินอย่าไปใกล้เขาเขาหิวอันนี้น่าจะเป็นหงส์ใช่ไหมไม่แน่ใจอ่ะเออเนี่ยทางนี้ก็มีนะ
เราจะให้ตัวนี้ก่อน
อ่ะเอาขวดขวดอาหารปลาออกมาเดี๋ยวเราจะให้อาหารปลานี่ขยับมาทางนี้ขยับออกมาจากจากตัวเขาหน่อยเดี๋ยวเขาจิกเอา
ใช่ถอยหลังมานิดนึง
มามามาทางนี้มาล่มๆทางนี้ก็ได้มา เดี๋ยวเขาจิกเอาเนี่ยลงไปตรงนี้ก็ได้
เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ โอเค
นี่ครับ
อ่ะ ปึ๊บ
อันนี้ตะกร้านี่วางไว้
ใช่ เอาวางไว้ก่อน
อ๋อช่วย
เอออ่ะเอาเข้ามาใกล้อีกแล้ว ระวังนะป๊าป๊าระวังนะ
อืม
<laughs> ดูดิ โอ้จะจิกอย่างเดียวเลย ท่าทางจะหิว
อืมอืม
อ่ะน้ำโมโยน โยนไป โยนไปให้เขา โอเค
เอ้าเขาจะกินบนบกเหรอ
ไม่รู้ มันไม่ใช่อาหารเขาหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
อืม
เขากินได้ไหมล่ะ
เอ๊ะเอาเอาโยนลงไปเดี๋ยวเดี๋ยวปลาก็กิน <laughs>
อ่ะ เดี๋ยวลองซิ
ไม่ใช่อาหารเขามั้ง
อืมเขาก็ไม่เห็นกินเลย
ลีลาจังเลย <laughs> เอาเอาโมเอาไปทางนู้นก็ได้ เข้ามาทางนี้เราไปทางนู้นไป
เดี๋ยวเขาจะตามไปนู่นนะ
<laughs> อ่ะ โอเค เดี๋ยวเขาก็จะมา <laughs> อ่ะตรงนั้นแหละรีบเทใส่เลยลูก เท เทให้ปลา
เนี่ยเหรอ
มีปลาใช่ ไอ้ไม่เห็นมีปลามาเลยอ่ะ อ่ะขยับมานี่เข้ามาแล้วมาลูก ขยับมานี่ขยับมานี่เร็วเร็วขยับออกมา ขยับออกมา <laughs> ดุมากเลยนะ ตามจิกตลอดเลย <laughs> ดุมาก ดุมาก
ไม่เขาจะกินก็ทำไมเขาไม่กินอ่ะ
อ๋อนั่นไงเขากินอยู่แต่เขากินไม่ได้
อืม
อืม เอาเทเลยลูกมาเอาเอาทางนี้ลูกเอาวางไว้ตรงนี้ครับ อ่ามาครับ
แล้วก็จะตามมา
ลงมา เออ พอเข้ามาเราก็รีบหลบอ่ะรีบเทเลย รีบเท รีบเท ดูด้วย
อ่าขยับมานี่
อ่ะอ่ะอ่ะขยับออกมาเดี๋ยว <laughs> ดุมาก
มาแล้ว
ดุจริงๆ นี่ไปละไปละ ดุมาก <laughs>
ทำเป็นอาหารปลาไง
ยังไงตัวเล็กๆเข้ามาแล้ว เขาก็กินเหมือนกันนะ เห็นไหม เขากินอยู่นะ โอเค
กินนิดเดียวเขาก็หนีอะ
ใช่
ไม่น่าจะใช่ของเขา
มันไม่ใช่ของเขานะเขาไปละ ตัวใหญ่ อันนี้ตัวเล็ก
อ่ะขยับมาใกล้ๆตรงนี้หน่อย
อันนี้
นู่นไปแล้ว
น่าอันนี้ได้อยู่ เขา เขาไม่ดุเหมือนตัวนั้น ไป
เหรอ
ใช่
ฮะเขาเขาคอสั้นเหรอ
ฮะ
เขาคอสั้นเหรอ
ใช่ เอาขยับไปสิ ขยับ ขยับ นั่งลง โอเค
เห็นไหมมันไปนู่นแล้วนะ
ไม่เป็นไรน้องอยู่ตรงนี้แหละเดินไปเลย
ไปทำไม เอาไปดูอะไร ไปเดินไปสินั่นนกอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะนกอะไร
อยากอยาก อยากอยากเดินเดินเลย
อ่าไป
เอาลงน้ำไปแล้วอ่ะแม่จ๋า
อากาศดีมาก ลมเย็นสบาย อันนี้ก็จะเป็นสะพานเดินลงมาในน้ำ มาดูห่าน มาดูเป็ดน้ำ แต่ตอนนี้สะพานน้ำท่วม สะพานน้ำท่วม บรรยากาศดีมาก
แค่ปะ
ไป <laughs> เดี๋ยวเราไปดู เราไปดูนกกัน เราจะไปให้อาหารนกกัน นี่เรามาถึง ตรงกรงนกแล้วใช่ไหม
จ้ะ
ป่ะเดี๋ยวเราไปซื้ออาหารนก อาหารนกอยู่ตรงไหน เราไปซื้ออาหารนกกันเลย
น้องอาหารลงโลก
มีไก่ด้วยนะ มีไก่แล้วก็มีนก อันนี้จะเป็นกรงไก่ เป็นไก่แจ้ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นไก่เหมือนกันนะ ไก่แจ้สวยมากเลยดูสิ มาดูกรงนี้ก่อน เป็นไก่แจ้สวยมาก โอ้ สวยจังเลยอ่ะ อยากได้ไปเลี้ยงไหม
ไป อย่างสิแต่ว่า
บอกป๊านะ ทำกรงแบบนี้ให้หน่อย อันนี้ก็ไก่ อันนี้ไก่อะไรป๊า ไก่ต๊อกเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเขาไม่ได้แปะป้ายอะไรบอก
เฮ้ยนั่นนก
เออ เขาไม่ได้แปะฝาไว้อุ้ยนี่ไงนกยูง
ดูนก
เอาไปดูนกยูงแล้ว นี่ไงนกยูง มีนกยูงด้วย
นกยูงขยับได้
ใช่ นกยูงก็มีชีวิต เขาก็เลยขยับได้
นี่ไงข้างในก็มี
นี่ กรงนี้ กรงนี้เป็นนกแก้ว กรงนี้เป็นนกแก้วนะ นี่
นกยูง
นกยูง
อย่าไปทำให้เขาตกใจนะครับลูก
ทำไมอ่ะถ้าถ้าเขาตกใจมันจะกางปีกอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ <laughs>
เนี่ยได้อยู่
ขยับไปใกล้นิดนึงได้อยู่ อ่ะ ขยับไปใกล้ๆเขานิดนึง
แสดงว่าตัวนี้เชื่องแล้วเขาก็เลยปล่อยออกมาข้างนอก่ได้
ใช ไป ไป เดินเข้าไปข้างในสิ ไปดูสิ หนูก็มี ใช่ อืม เขาเจ็บขาด้วยนะ เดินกระเพกกระเพกอยู่ อุ้ยดูข้างในนกยูงเยอะแยะเลย
อ๋อ
อุ้ยป๊าป๊าเขาจิกอ่ะ อุ้ย ปะปะปะ
ไม่ทำอะไร
ดู เนี่ย
ทำอะไร
เออเขาจิก
เขา
เขาจิกป๊าป๊าด้วยอ่ะ เออ ป้าป้าไปซื้อ นี่เรามาซื้ออาหารนกตรงนี้ เราจะเข้ากรงนกแล้ว เข้าไปในกรง นี่ เราจะไปให้อาหาร อ่ะไป เปิดฝาสิลูก
ได้
เปิดฝาแล้วก็เอา
ถือถือถือ
อ่า เปิดฝา
มาเดี๋ยวป๋าเปิดให้มา เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวกระเด็นเดี๋ยวมันจะกระจาย
เป็น อุ้ย มันอยู่บนหัวป๊าป๊าน่ะ
ดูดิ Namo
Namo
เนี่ย
Namo มันเกาะบนหัวป๊าป๊า
มันจะขี้ใส่ไหมเนี่ย มันจะขี้ใส่ป๊าไหม
อุ้ยมัน มัน
ขยับออกไปสิ
มัน มันจิก
อ่ะเดี๋ยวอ่ะ ป้อนป้อนอาหารมาป้อนอาหารไม่ไม่จับจับ
Namo เอา เอาเอา
จับไม่ทันตะวันป้อนเลย
เอาทานตะวันให้มัน ใส่ ใส่ฝ่ามือ ใส่ฝ่ามือ
เดี๋ยวป้อนละ
วางฝ่ามือ โอเค <laughs>
เป็นเด็กดีอ่ะถือนี่เร็ว
โอ๊ย
นี่
ป้อนมันสิ
Namo เอาใส่ฝ่ามือสิ
ป้อน
เอาเข้าไปแล้วอ่ะ ไป
แต่ว่าแต่ว่า
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เขาไม่มา
มันไม่มา
เขาไม่มา <laughs> ไป นี่ไงนะโม นี่ไง นี่ไงป๊าป๊าล่อมาแล้ว นะโมนี่ไงป๊าป๊าล่อมาแล้ว อ่ะเอาให้เร็ว เอาให้เขา เอาให้เขา
ต้องล่อแบบนี้
เอาทานตะวันให้เขา
มาแล้ว
เอาทานตะวันให้เขา
นี่เนี่ยให้ตัวนี้ให้ตัวนี้ก่อน
ใส่ฝ่ามือ
ให้ตัวนี้ก่อน
นะโม นะโม ใส่ฝ่ามือตัวเอง
ไม่เป็นไรครับได้
เออ โอเค อ่ะเอาให้นกตัวนี้ด้วย เห็นไหมนี่ <laughs> เห็นมันมาเกาะป๊าป๊าสองตัวเลย
มายื่นยื่นมือมาสินี่ยื่นให้เขาสิยื่นให้เขายื่นให้เขานี่
ยื่นให้เขาเลย
ตัวนี้
ยื่นให้เขาอ่ะ
ยื่นให้เขาสิครับเออนั่นแหละ
เดี๋ยวเขาก็จะกินเอง
ยื่นยื่นมายื่นใหม่ยื่นใหม่
เขาไม่กัดมือนะโมหรอก
เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย เขาไม่ชอบหรอ
เขาชอบกินข้าวโพดนะสิ
ไอ้ตัวนี้ขึ้นก็เอาเอายื่นให้ตัวนี้เรา
เอาให้ตัวที่อยู่บนไหล่ป๊าป๊า
ไม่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 ใช่เม็ดนโมนี่แหละ
เอาให้ตัวที่อยู่บนไหล่ป๊าป๊า
อ่ะนี่
เด็กดี
กินไหม
กิน กิน
อ่ะเนี่ยเอาหยิบให้เขาหยิบให้เขาไม่ไม่เอาตัวนี้ อันนี้จะเอาไว้เป็นตัวล่อ
<laughs>
แหมลีลาตัวนี้
เออ มาเกาะป๊าป๊าสองตัวดูสิแล้วแบบว่า
ไอ้ตัวนี้
มี มี มีการแบบว่าจิกป๊าป๊า กัดเสื้อป๊าป๊าด้วยนะ
รีบเอาให้เขาเร็ว รีบเอาให้เขาเร็ว เอาให้เขาเลยยื่นให้เขาเลยครับ
เอาให้เขาเยอะๆสิ
อืม
<laughs> เขากินยังไม่หมดมั้งนั่น อ่ะเอาให้เขาอีก ไม่ใช่เขาอิ่มแล้วเหรอ เขาอิ่มแล้วหรือเปล่า
อ่ะ ต่อแล้ว ต่อนะ ให้เขาให้เขา
หนูจะก้มลงทำไม ไปแล้ว หนูจะก้มลงทำไม
อ่านี่อ่ะกินให้เขากินจับแบบนี้
เกาะแข้งเกาะขา
เนี่ยเนี่ยจับแบบนี้ยื่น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 แบบนี้ให้เขากิน
หนีบมือก็เจ็บนะ
ไม่กินอ่ะลีลา
ได้
เอ้า หลายตัวแล้วนะ
เขาอยากกินข้าวโพด
เขา ใช่เขาอยากกินข้าวโพดเขาชอบกินข้าวโพดมากกว่า อืม
มาแล้วเอาให้เขาเร็ว น้ำมอเอาให้เขาเนี่ย
เอาให้เขาหน่อย
อ่ายื่นยื่นแบบนั้นแหละเนี่ยเนี่ยตัวนี้ด้วย
ดูเกาะป๊าป๊าหลายตัวเลย
โอ้ยเด็กดี เด็กดี
<laughs>
นี่ตัวนี้ด้วยครับตัวนี้ด้วย
นกเยอะมากเนี่ยเกาะอยู่เต็มเลย
เดี๋ยวนะปลาเดี๋ยวปลาล่อมาให้อีก
เกาะเต็มเลยนก อันนี้ให้อาหารนกกันเนาะโอ้เต็มเลย
มาแล้วมาแล้วลูกมาแล้ว
ดูสิ
อ่ะเดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้ยังไม่ได้กินตัวนี้ตัวใหม่
อ่ะนะโม
เดี๋ยวไปเข้าใหม่
<laughs> โอ้โห
อ่ะเอาให้เขาเลย
ดูสิ
นี่
มีแต่ตัวน่ารัก
ยัง
เชื่องเชื่อง เกาะเต็มไหล่ป๊าป๊าเลย
<laughs>
อุ้ย บินโฉบหัวไปแล้ว มาเกาะเต็มตัวป๊าป๊าเลย กี่ตัว
โอ้ย
สี่ตัว
มีการมาจีกกันอีกมีการมากัดกันอีกนะ
จิก จิกคอด้วยนะ ดุมาก
ไม่ทันใจ
เออ
โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ชอบกิน ชอบกินข้าวโพดอะสิ
ใช่มันชอบกินข้าวโพด อยากให้มันมาเกาะนะโมไหมอ่ะ
เออดูสิ ให้เขาเกาะนะโมไหม
อ่ะถือ ไม่ถือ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 ฝั่งเอาไว้
อ่าอ่านะโมถือ
ถือถือถือไว้ ถือแบบนี้อ่ะถือตัวนี้นะ ถือเลย อ่ะไปโน่นเลยมาแล้ว
นั่นไง ไม่ต้องปล่อยนะ หยิบดีๆ ยืนดีๆไม่ต้องปล่อยนะ
อย่าอย่าอย่าปล่อยข้าวโพดนะ
ไม่ต้องปล่อยข้าวโพด นี่ไง มาเกาะนะโมแล้ว โอ๊ย มาเกาะแม่ด้วย เอ้า ทำไมเกาะจังเลย โอ๊ย
ไหนจะไม่เอาแล้วเหรอทำไมอ่ะ
เกาะเต็มตัวป๊าเลย เต็มตัวนะโมด้วย ดู ทำไมเกาะป๊าดีจังเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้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  โอ้เต็มตัวป๊า ดู
ไม่กลัวหรอกเจ้าโพสในขี่คุยขนาดเลย
เกาะเต็มตัวป๊าเลย อุ้มให้เลยเพราะว่าอยู่สูง
ต่อมาตัวนี้ ตัวนี้ ใช่ครับตัวนี้ต่อ
นกแก้วซันคอนัว เอาเมล็ดทานตะวันให้กิน
รอเลย เอาตัวที่สองสิลองสิ จะกินไหม ไม่กินเหรอเอาตัวที่สาม ได้อ้าวตัวที่สี่ ครับผม ตัวที่ห้า เย้ เนี่ยตัวที่สี่กินหมดแล้ว พอแล้ว โอ้ยังเหรอ
เขาไม่กินแล้ว
กำลัง อ่ะตัวที่หนึ่ง อ่าไหนตัวนี้สิ กินไหมกินไหมยื่นไปเลย
ไม่กิน ไม่กิน
ไม่กิน
เขาอิ่มแล้ว
ยังกินอีกไหมเนาะอ๋อตอนนี้กำลังกำลังเคี้ยวอยู่
กำลังเคี้ยวอยู่
อ่าพอละเนาะ
ไปพอแล้วครับ
เดี๋ยวว้าก็เลย